สวัสดีครับพบกับสุรคาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ ห่วย มวยใหญ่จักเถื่อโอ้ยบักฮานี่มันเป็นยังไงล่ะพี่น้องโอ้ย ผมไม่ขอโทษสโคเปิดศึกเดือดมาร์ติเนสยันชัดมวยผิดคู่แม้หน้าแตกยับเส้นชัยดาบี้ โอ้ยบ่แล้วบ่ทวงจักเถื่อว้ายบักหัวล้านลื่นคู่บอกพ่อสโคงเป็นอย่างอยู่นี่ ที่แมนเชสเตอร์นะครับพอสโคตำนานหมายเลขสิบแปดของปีศาจแดงแมนยูตกเป็นเป้าสายตาอีกครั้งแล้วนะจ๊ะ หลังออกมาประกาศกร้าวไร้คำขอโทษกูบ่ขอโทษกูบ่ผิด ให้กับลิซานโดมาร์ติเนสแม้จะยอมรับคำวิจารณ์ของตนว่าแรงเกินไปแต่ยืนกรานคำเดิมว่าประกลังอาร์เจนตินารายนี้เตี้ยเกินไปที่จะหยุดเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับ โอ้ยเรื่องมันผ่านไปโดนละเขาสีเตี้ยเขาสีหยังก็เป็นเรื่องของเขามึงไปบูลลี่เขาหยังละโอ้ยเว่าปานมึงสูงแล้วบักฮาหัวปลาแดกมึงเลย ชนวนเหตุนะฮะคำสบประมาทที่กลายเป็นหน้าแตก ย้อนกลับไปก่อนเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับที่แมนยูหักปากกาเซียนโค่นซิตี้ สองศูนย์ พอลสโคและนิกกี้บัตสองแกนนันครับออฟเก้าสองนะฮะออกมาทำนายชะตากรรมของมาร์ติเนสผ่านพอดแคสต์ว่า เละแน่ ด้วยส่วนสูงที่ต่างกันลิบลับ เตี้ยมาตื่นมาร์ติเนสจะถูกฮาแลนด์ถล่มจนไม่เหลือซากนะครับ คดีพลิกเดอะบุชเชอร์โชว์ฟอร์มระดับ masterpiece จับดาวยิงนอร์เวย์ใส่กระเป๋าตลอด เก้าสิบ นาทีบ่ได้ออกมาหายใจเหม็นหำอยู่ในหำ จนแฟนบอลพากันล้อเลียนความคิดเห็นของเหล่าตำนาน เปิดศึกนอกสนามนะครับมาเคลียร์กันที่บ้านผมมาร์ติเนสไม่ปล่อยผ่านนะครับหลังจบเกมเขาตอบกลับคำวิจารณ์ด้วยความดุดันท้าทายให้สโคเข้ามาคุยกันแบบตัวต่อตัวมาคุยกันที่บ้านผมก็ได้เพื่อเคลียร์ใจเรื่องการดูหมิ่นศักยภาพ ถือน่วมมานำเด้อกูสิใส่มึงคักอันมาร์ติเนสว่า พอสโคโต้กลับนะครับก็แค่เกมเดียว ล่าสุดในรายการ The Overlap Fan Debate นะฮะเจมี่กาเลเกอร์พยายามจี้ถามถึงการกลืนน้ำลายแต่พอสโควัยห้าสิบเอ็ดปีสวนกลับอย่างเผ็ดร้อน มองย้อนไป สิ่งที่พูดมันอาจดูไม่ดีนักแต่ขอโทษเหรอไม่แน่นอนผมยืนยันคำเดิมว่านี่คือมวยผิดคู่ผิดฝาแน่นอนด้วยทางกายภาพมันเตี้ย เขาก็แค่เล่นดีแค่เกมเดียวเท่านั้นนะฮะ ว้ายบักฮานี่มันบ่ยอมพี่น้อง รอยร้าวที่ยากจะประสานนะครับไม่เพียงแค่สโคแต่นิกบัตยังมาร่วมวงสับซ้ำอีกนะฮะหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสิบหก จนกลายเป็นกระแสวิจารณ์อย่างหนักในหมู่แฟนบอลเลดเดวิลว่าตำนานสโมสรให้ท้ายหรือทำลายขวัญและกำลังใจนักเตะรุ่นน้องกันแน่นะฮะโอ้โห กูว่าถ้าแพ้หรือว่าถ้าโดนถล่มนี่บักมาร์ติเนสโดนสองบักนี่ละด่าคักด่าแน่ละพี่น้องเอ่ย ป๋ายังหามบ่อยู่เว้ยพี่น้อง จักสิว่าแนวอะไรล่ะโอ้ย พวกฮานี่ก็ได้ มรดกจากอมริมนะครับหรือเพชรแท้ของคาริกเส้นทางสู่ระดับโลกของแพทริกดอโกอาวุธหนักชิ้นใหม่แห่งโอแทฟฟอร์ด มรดกหยางมันใส่งานบ่เป็นบักอมริมนั่นโอ้ยบักหูขี่หูดาก ที่แมนเชสเตอร์นะครับแม้แมนยูยุคโรเบนอมริมจะรูดม่านปิดฉากลงด้วยความขมขื่นนะฮะแต่ดูเหมือนว่าเขาได้ทิ้ง ของขวัญส่งท้ายที่ล้ำค่าที่สุดไว้ให้ไมเคิลคาริกและแฟนบอลปีศาจแดงนั่นก็คือการปลูกยักษ์ที่หลับไหลในตัวของแพทริกดอโก จากจุดอ่อนสู่จุดตายการกลับมาที่โลกต้องตะลึง ย้อนกลับไปเพียงไม่กี่เดือนก่อนนะครับอมริมเคยวิจารณ์ดอกูอย่างเผ็ดร้อนว่ากังวลทุกครั้งที่เขามีบอล จากปัญหาการตัดสินใจในพื้นที่สุดท้ายแต่วันนี้ปีกดาวโจรทีมชาติเดนมาร์กได้เปลี่ยนเสียงวิจารณ์เป็นเสียงเชียร์ภายใต้การนำทัพของคาริกดอกูระเบิดฟอร์มจัดจ้านซัดสองประตูกับอีกสองแอสซิสต์จากหกนัดหลังสุด รวมถึงฟอร์มระดับ masterpiece ในเกมถล่มแมนซิตี้สองหน่วย นิวแกเรเบลและทัศนคติระดับปีศาจ เมื่อสิมือนิวเกเรตเบลยังเอกโอ้ย สิ่งที่ทำให้โอแทฟฟอร์ดนะครับสั่นสะเทือนไม่ใช่แค่ความเร็วแต่มันคือหัวใจของแข้งหมายเลขสิบสามรายนี้ work rate มหาศาลสภาพร่างกายที่ฟิตสมบูรณ์นะครับเขาวิ่งพล่านตลอดเก้าสิบนาทีไม่มีหมด วินัยเหล็กหลังจบเกมดาร์บี้แมตช์เพียงยี่สิบสี่ชั่วโมงครับดอกูเข้าคอร์สซ้อมส่วนตัวอีกในวันหยุดทันทีจนถูกยกให้ไปเปรียบเทียบกับตำนานอย่างแกเรเบล คำชมจากบอส ไมเคิลคาริกถึงกับนิยามฟอร์มของเขาว่า fantastic นะครับหรือมหัศจรรย์โอ้ย มึงก็จะสิฟ้าวส้มกันหลายอ่ะมันอัน อันสม่ำเสมอคนนี้โอ้ย star attack สติบ่งชี้ว่าว่าที่ระดับโลกข้อมูลจากเซเทมเดวี่นะครับยืนยันว่าดอกูคือปีศาจในคราบนักฟุตบอลวัย teen The Do King ครองสถิตินักเตะอายุต่ำกว่ายี่สิบเอ็ดปีที่ชนะกันดวลนะครับมากที่สุดในพรีเมียร์ลีก กราวฟ็อก ชนะการปะทะบนพื้นดินเฉลี่ยสูงถึง หกจุดแปดสาม ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที ในความล้มเหลวของอดีตกุนซือกลับกลายเป็นการแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวของ World Class คนใหม่นะครับสำหรับดอกูนะฮะ เฮ้ยย่อดากยังดมหลายโอ้ยไอ้มันสม่ำเสมอเนี่ยเดี๋ยวนัดหน้าเล่นบ่ดีก็มาด่ามันอีกละ เด็กหน่อยมันกำลังห่าวโอ้ย ด่วนมาแต่ใส่อีกมื้อเช้าก็ถือเขาด่าแล้วมื้อแลงก็จะมาให้เขาด่าอีกกูบ่เกี่ยวเด้อพี่น้องกูเป็นคนพาก บักฮานึงไปอ่านคอมเมนต์มีแต่ด่ากูจักอิหยังกูพากให้เขาซื่อๆก็มาด่าเขาเป็นคนหาข่าวให้กูมาเว้า มาด่ากูโอ้ยหนอ ด่วนโคพาเมอร์จอช็อกโลกยื่นใบขอย้ายหนีสิงห์ซบไปแสดงทีมรักในวัยเยาว์ ที่ลอนดอนครับสั่นสะเทือนวงการพรีเมียร์ลีกจริงๆนะฮะเมียมีรายงานนางหูว่าโคพาเมอร์จอมทัพเบอร์หนึ่งของเชลซีกำลังพิจารณาตัดสินใจครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต โดยการอำลาถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เพื่อย้ายไปร่วมทีมแมนยูโดยมีกระแสข่าวว่าดีลหยุดโลกนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเพ้อฝันอีกต่อไปนะฮะ สถิติรับปีศาจแต่ใจอาจไม่ได้อยู่ที่ลอนดอน นับตั้งแต่ย้ายเข้าสู่ถิ่นสีฟ้ามาสู่สีน้ำเงินเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม โคพาลเมอร์ระเบิดฟอร์มเทพด้วยการตะบันไปถึง สี่สิบแปด ลูกจากทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ นัด และอีก ยี่สิบเก้า แอสซิสต์โดยมีค่าเฉลี่ยส่วนร่วมกับประตูทุกๆ หนึ่งจุดสี่สอง เกมนะฮะ แต่ว่ารายงานล่าสุดจากเดอะซันระบุว่าสตาร์ดังในวัย ยี่สิบสาม ปีเริ่มอิ่มตัวกับชีวิตในกรุงลอนดอน และปรารถนาที่จะกลับคืนสู่บ้านเกิดในแถบตะวันตกเฉียงเหนือ จนนำมาสู่ข่าวลือว่าเจ้าตัวเตรียม standby เตรียมยื่น transfer request เพื่อบีบให้สโมสรเปิดทางเจรจากับปีศาจแดง มุมมองกูรู โมเดลธุรกิจเชลซีอาจกลายเป็นช่องว่าง ดาเรน แอมโบสนะครับกูรูจาก Sky Sports News วิเคราะห์อย่างดุเดือดว่าเชลซีไม่ชอบข่าวนี้แน่ แต่นี่คือธุรกิจโมเดลของพวกเขาคือซื้อดาวรุ่งมาปั้นแล้วขายต่อทำกำไรมหาศาล ขณะที่แมนยูกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นภายใต้การคุมทีมของไมเคิลคาริก แม้ดีลนี้อาจจะไม่จบในเดือนมกราคม แต่มหากาพย์นี้จะลากยาวไปถึงช่วงซัมเมอร์แน่นอน ดีเอปีแสดงที่ซ่อนอยู่ในสายเลือด แรงจูงใจที่สำคัญที่ทำให้ข่าวนี้มีน้ำหนักนะฮะท่านผู้ชม นั่นก็คือความผูกพันกับแมนยูที่ฝังรากลึก ชื่อโคลนะฮะ ซึ่งตั้งตามชื่อของแอนดี้โค ตำนานเดียวยิงชุดทริปเปิลแชมป์เบอร์สิบในดวงใจ สวมเสื้อเบอร์นี้ตามรอยไอดอลอย่างเวย์น รูนี่ มาชาวเดอะซายี่ตำนานสิงห์บลูให้ความเห็นทิ้งท้ายอย่างน่าสนใจนะครับ ถ้าพาลเมอร์ไม่เชื่อมั่นว่าเชลซีจะคว้าแชมป์ลีกได้ในสองปีนี้ เขาจะเดินออกจากสโมสรเพื่อย้ายทีมทันที เฮ้ยสิรุ่นหยังล่ะค่าเหนื่อยกับแพงค่าตัวกับสิแพงตัวน้องพี่น้องเอ้ยมันสิได้จังไดล่ะ เอาเผื่อมันฟุกมันได้กับมันได้เท่านั้นตัว เงินน่ะมีอยู่พี่น้อง นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะครับ ซึ่งเป็นรอบแรงของวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม